นายอรุณีกาสยานนท์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีราคาปุ๋ยเคมีแพงอย่างต่อเนื่องว่ากรณีนี้ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับเกษตรกรไทยเป็นจำนวนมาก เกษตรกรในระบบ เก้าจุดสอง ล้านรายมีรายรับที่ไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพที่ขยับตัวสูงขึ้นตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า สะท้อนได้จากหนี้สินของเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉลี่ยรายละ สองแสนหกหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ด บาท เพิ่มสูงขึ้นร้อยละ สิบหกจุดห้าสี่ และยิ่งเลวร้ายหนักเมื่อมีสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนเพราะประเทศไทยมีการนำเข้าอาหารสัตว์และปุ๋ยเคมีจากจีนและรัสเซียคิดเป็นสัดส่วนมากกว่าร้อยละสามสิบของการนำเข้าทั้งหมด ขณะที่ทุกวันนี้เกษตรกรไทยมีต้นทุนปุ๋ยเคมีคิดเป็นร้อยละยี่สิบของต้นทุนการผลิตดังนั้นการที่ราคาปุ๋ยและอาหารสัตว์มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นด้วยแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแก้ปัญหาด้วยการจัดสรรวงเงินชดเชยราคาปุ๋ยซึ่งมาตรการได้สิ้นสุดลงแล้วเมื่อเดือนธันวาคมปี หกสี่ อันเป็นการบรรเทาปัญหาเท่านั้นแต่ไม่เคยตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดให้กับพี่น้องเกษตรกร ทุกวันนี้รัฐบาลแก้ปัญหาแบบรูปหน้าปะจมูกการควบคุมราคาปุ๋ยและการจ่ายเงินชดเชยเหล่านี้เป็นเพียงมาตรการบรรเทาระยะสั้นที่ต้องเร่งดำเนินการตนอยากเสนอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เข้าไปตรวจสอบราคาขายปลีกอย่างจริงจังตรวจเช็คราคาหน้าโรงงานค่าการขนส่งมีช่องว่างที่จะทำให้เกิดการค้ากำไรเกินควรหรือไม่ก่อนปุ๋ยถึงมือเกษตรกร สอง ตรวจสอบคุณภาพของปุ๋ยอย่างเข้มงวดควบคู่กับมาตรการควบคุมราคาเพราะเมื่อต้นทุนวัตถุดิบนำเข้าราคาสูงการคงอัตรากำไรของเอกชนคือการลดต้นทุนใช่หรือไม่ถ้าเพิ่มราคาไม่ได้และรัฐบาลยังไม่จ่ายชดเชยการลดคุณภาพสินค้าคือวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เอกชนบางรายเลือกใช้เพื่อให้ได้กำไรรัฐบาลจึงไม่ควรมองข้ามการตรวจสอบคุณภาพปุ๋ย สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจเช็คสต็อกสินค้าเช็คการนำเข้าวัตถุดิบป้องกันมาตรการการกักตุนและสินค้าขาดตลาด เจ็ดปีที่สิ้นหวังสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรอยากเห็นคืออนาคตที่ดีกว่าถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำไม่ได้แนะนำให้ยุบสภาก่อนเปิดอภิปรายในเดือนพฤษภาคมนี้เพราะพรรคเพื่อไทยพร้อมนำเสนอนโยบายดีๆเพื่อเป็นความหวังให้พี่น้องเกษตรกรไทย